ก่อนดูคลิปอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมข่าว CH7HD News ด้วยนะครับ ผมขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสมุทรปราการกันก่อน
ค่ะ
อันนี้ก็
เป็น 2วัยรุ่นค่ะ
เหิมเกริม
เหิมเกริมมากเลย ก็รุมตีกันตรงไหนคะกลางสี่แยกนะคะ เย้ยตำรวจมากๆเลย เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
ครับ คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคุณบียังไงฮะ
เดี๋ยวเธอทำไมเพลงมันดูแบบชิลแต่ว่าภาพนี่คือแบบอุกอาจมากนะคะ
มันจะค้านกับสายตานิดนึงกับเสียงเพลงนะคือเป็นเพลงสำหรับคนที่อัดคลิปอยู่ในรถเขาเผอิญฟังเพลงนี้พอดีแต่ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าคุณผู้ชมครับไม่เกรงกลัวใดๆทั้งสิ้นไม่สนใจว่าชาวบ้านเขาจะเดือดร้อนหรือไม่มีเรื่องก็ขอรุมกันก่อนนะครับคุณผู้ชมเป็นกล้องพลเมืองดีบันทึกภาพขนาดวัยรุ่น2คนที่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยครับหมวกนิรภัย
ค่ะ ค่ะ
กำลังรุมกระทืบและใช้มีดกระหน่ำแทงคู่อริจนได้รับบาดเจ็บนอนฟุบคาถนนครับเหตุเกิดที่สี่แยกคลองขุดอยู่ที่ถนนเทพารักษ์ตำบลบางพลีอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนี่ฮะเป็นกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งจับภาพได้ผู้สื่อข่าวก็ไปไล่กล้องเลยฮะก็ได้ภาพมุมนี้มาแล้วครับคุณผู้ชมสามารถบันทึกใบหน้าผู้ก่อเหตุทั้งสองคนได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ
ซึ่งสอบถามนายโอมผู้บาดเจ็บนะคะทราบว่ายังนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลค่ะเนื่องจากจุดที่แทงนี่คือถูกแทงตรงคอเลยนะคะแล้วก็มีหลังแล้วก็มีที่หัวแล้วก็ตามร่างกายรวม9แผลด้วยกันแต่ว่าขณะนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตี 4ของวันที่ 23 เมษายนค่ะมีรุ่นน้องโทรมาบอกว่าถูกวัยรุ่นเนี่ยไล่ทำร้ายตนเนี่ยเป็นห่วงน้องค่ะก็เลยขี่รถตามไปดูบังเอิญไปเจอคู่กรณีนะคะก็เลยขี่รถย้อนสอนไล่ตามกันจนเสียหลักชนคู่กรณีแล้วก็เสียหลักล้มเลยโดนรุมกระทืบแล้วก็ถูกแทงก่อนหลบหนีค่ะส่วนสาเหตุมาจากรุ่นน้องทะเลาะวิวาทกับรุ่นน้องด้วยกันนี่แหละซึ่งทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วนั่นก็คือนายปลื้มไทยประกันเขาว่าอย่างนี้นะคะ
ด้านผู้เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าได้ยินเสียงเหมือนรถล้ม ก็เลยชะโงกมองเห็นคนต่อยกันมีการชักมีดออกมาด้วยตอนนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยนะครับขณะที่รถบรรทุก 3-4 คันพยายามที่จะบีบแตรแหละ บีบแตรไล่เพื่อที่จะให้หยุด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 แต่ผู้ก่อเหตุก็ไม่หยุดทำร้ายครับ ตอนนี้ฮะตำรวจสน.บางพลีสภ.บางพลีขออภัยก็ไปติดตามตัวผู้ก่อเหตุถึงบ้านพักแต่ไม่พบนะครับคาดว่าน่าจะหลบหนีไปอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลอนุมัติหมายจับเพื่อเร่งนำตัวมาดำเนินคดีต่อไปครับ
ค่ะ
นี่ฮะ
ตำรวจก็จะเร่งติดตามตัวเรื่องดำเนินคดีกันต่อไป
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทาง CH7HD News